ความกลัว ไม่ว่าจะเป็นตัวคุณ ผม เพื่อน และพ่อแม่ของเรา พวกเราทุกคนล้วนมีความกลัวอยู่ตลอดเวลา และบางครั้งก็ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ ความกลัวเป็นแรงมหาศาลที่อยู่ในตัวคุณ และควบคุมทุกการกระทำของคุณ ไม่ว่าคุณจะชอบหรือไม่ก็ตาม เรารู้สึกว่ามันจะมีพลังมากที่สุด เมื่อเราพบกับสิ่งที่ทำให้เรากลัว คนแปลกหน้าในตรอกมืดด้านหลังคุณ เสียงที่มาจากที่ไหนสักแห่งในความเงียบเชียบ เสียงบีบแตรอย่างบ้าคลั่ง เมื่อคุณกำลังข้ามถนน แต่ความกลัวที่แท้จริงนั้นลึกและร้ายกาจกว่านั้นมาก คุณอาจจำช่วงเวลาที่คุณนั่งรออยู่สำหรับการสอบครั้งสุดท้าย ในเรื่องที่คุณไม่เคยเข้าใจจริงๆ คุณใช้ชีวิตในแต่ละวันตามปกติ แต่จากที่ไหนสักแห่งที่ด้านหลังของกะโหลกศีรษะก็มีความรู้สึกที่คอยรบกวนใจคุณ คอยกระซิบว่าคุณล้มเหลว หน้าขายหน้าและเป็นคนขี้แพ้ และเมื่อผลประกาศออกมาในที่สุด ไม่ว่ามันจะเป็นยังไง คุณก็รู้สึกโล่งใจขึ้นมาทันที ความกลัวมีหลายประเภท สัตว์ที่มีสัญชาตญาณเป็นสิ่งพื้นฐานที่สุด ความรักตัวกลัวตาย และความกลัวต่อความเจ็บปวดนั้นอยู่ในตัวเรา เพื่อเป็นหนทางในการป้องกันตัวเอง เช่นเดียวกับโรคกลัวความสูง คุณมองลงมาจากด้านบนอาคารสูง และคุณก็รู้สึกมึนหัว เพราะคุณไม่อยากตกลงไป คุณรู้สึกกลัวอยู่ ความกลัวอยู่ในห้วงของจิตที่ลึกลับที่สุดของเรา มันเกิดขึ้นเพราะช่วยให้บรรพบุรุษที่เก่าแก่ที่สุดของเราอยู่รอดได้ ในปัจจุบันมันกลายเป็นสิ่งที่เราต้องเอาชนะในทุกๆวัน เราตั้งชื่อมันให้แตกต่างกัน โดยพยายามที่จะปิดบังธรรมชาติที่แท้จริงของมัน แต่สิ่งที่เราเรียกว่าความเครียดหรือความวิตกกังวลนั้น ไม่มีอะไรนอกจากความกลัวที่แท้จริง แม้ในแง่ของสรีรวิทยา ความกลัวว่าจะเกิดอันตรายและความกดดันจากความเครียด ล้วนเกิดจากฮอร์โมนเดียวกัน นั่นคืออะดรีนาลินและคอร์ติซอล มันสร้างพลังงานเพิ่มขึ้นเพื่อเอาชนะภัยคุกคาม แต่เมื่อสารเคมีนี้หลั่งออกมานานเกินไป มันจะเปลี่ยนจากประโยชน์ไปเป็นโทษอย่างรวดเร็ว ทำให้หัวใจ เลือด และระดับน้ำตาลของคุณเกิดความผิดปกติได้ มนุษย์เราเป็นสิ่งมีชีวิตที่ซับซ้อนมาก และเรากลัวสิ่งที่สัตว์ต่างๆนึกไม่ออกด้วยซ้ำ และผมไม่ได้พูดถึงฝันร้ายหรือสัตว์ประหลาดจากหนังสยองขวัญนะ แต่ผมกำลังพูดถึงความกลัวในชีวิตต่างหาก ตั้งแต่เด็กเราถูกสอนให้กลัวโดยไม่รู้ตัว เด็กวัยกำลังหัดคลาน เรียนรู้ที่จะทำตัวดีๆ เพราะกลัวถูกลงโทษ เด็กนักเรียนทำคะแนนดีๆกลับบ้าน เพราะกลัวพ่อแม่ดุ นักศึกษามหาวิทยาลัยพยายามอย่างเต็มที่ เพราะกลัวว่าจะถูกรีไทร์ และพนักงานแสดงผลงานที่ดี เพราะกลัวว่าจะถูกไล่ออก แม้แต่นักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จมากที่สุด ก็ยังกลัวที่จะอับโชคและสูญเสียความร่ำรวยไป มันเป็นห่วงโซ่แห่งความกลัวที่ไม่มีวันสิ้นสุดที่กดดันเราตั้งแต่แรกเกิดจนถึงบั้นปลายชีวิต อย่างไรก็ตามภายใต้ความกลัวประเภทต่างๆเหล่านี้มีความจริงอยู่ข้อหนึ่งนั่นคือทั้งหมดเกิดจากการมีเงื่อนไขและนั่นอาจเป็นส่วนที่น่ากลัวที่สุดในธรรมชาติของมนุษย์ ถ้าไม่ได้เรียนรู้ถึงผลที่จะตามมาเราจะสามารถทำสิ่งที่เลวร้ายได้โดยไม่รู้สึกผิดแม้แต่น้อย จรรยาบรรณทั้งหมดที่เราสร้างและปฏิบัติตามในสังคมนั้นตั้งอยู่บนพื้นฐานของความกลัวที่จะถูกคนอื่นลงโทษ ลองจินตนาการดูว่าถ้าคุณมีพลังวิเศษแบบไหนก็ได้ที่คุณชอบตัวอย่างเช่นถ้าคุณมีความแข็งแกร่งมากๆคุณอาจกลายเป็นฮีโร่ช่วยชีวิตคนอ่อนแอ แต่อย่างน้อยในหัวคุณจะไม่มีสักครั้งเลยเหรอที่คิดว่าคุณสามารถบุกเข้าไปในห้องนิรภัยของธนาคารแทนและขนเงินทั้งหมดที่คุณต้องการไปได้หรืออาจจะเอาคืนคนที่เคยรังแกคุณในโรงเรียน คุณขับไล่ความคิดเหล่านี้ออกไปได้ตามใจชอบแต่คุณก็หนีความจริงข้อนี้ไม่พ้นสิ่งเดียวที่ขัดขวางคุณไว้ก็คือมโนธรรมของคุณเองหรือเพียงแค่กลัวผลที่จะตามมาและการขาดพลังอำนาจนั่นเอง ตอนเด็กๆเราดูเหมือนจะเชื่อว่าเราเป็นอมตะและใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ไปตามโชคชะตา แต่เมื่อเราได้เรียนรู้ว่าชีวิตของเรามีจุดจบเราจึงรู้สึกกลัวมากขึ้นเราหยุดคิดไม่ได้ว่าเรากำลังทำอะไรกับชีวิตของเรา จะเกิดอะไรขึ้นถ้าฉันไม่ทิ้งร่องรอยของตัวเองไว้บนโลกนี้จะเป็นอย่างไรถ้าชีวิตของฉันไร้ประโยชน์จะเป็นอย่างไรถ้าพรุ่งนี้ฉันจากไปและไม่มีใครจำฉันได้ ความกลัวที่แท้จริงพวกนี้ทั้งผลักดันเราไปข้างหน้าและฉุดรั้งเราเอาไว้เมื่อคุณต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิตอย่างจริงจังเช่นการสารภาพความรู้สึกของคุณกับคนที่คุณรัก มันมีความกลัวสองอย่างที่ต่อสู้อยู่ภายในจิตใจและทำให้คุณไขว้เขว ความกลัวหนึ่งกำลังบอกคุณว่าคุณจะถูกปฏิเสธเพราะคุณขี้อายตัวเล็กเกินไปและไม่ได้มีความสำคัญอะไรเลยพวกเขาสมควรได้เจอคนที่ดีกว่าคุณ และอีกอย่างคือกลัวว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าคุณไม่ได้พูดความรู้สึกออกมาคุณอาจจะต้องอยู่คนเดียวตลอดไปและคนที่คุณรักจะเลือกคนอื่นทิ้งให้คุณเฝ้ามองและโทษตัวเองที่ไม่กล้าพอ ท้ายที่สุดแล้วความกลัวก็ชนะและคุณต้องใช้ชีวิตตามทางที่คุณเลือก แต่อย่าเข้าใจผิดแม้แต่คนที่ดูไม่กลัวอะไรในสายตาของคนอื่นก็มีความกังวลในตัวเอง ในความเป็นจริงพวกเขาอาจรู้สึกไม่ปลอดภัยมากกว่าที่พวกเขาแสดงออกใบหน้าที่ดูกล้าหาญอาจซ่อนปัญหาส่วนตัวที่ยังไม่ได้แก้ไขไว้มากมาย คนที่รังแกผู้อื่นและไม่กลัวที่จะต่อสู้อาจจะทำเช่นนั้นเพื่อระบายความโกรธที่ถูกกักขังไว้กับคนอื่นๆคนที่มีชีวิตโลดโผนน่าตื่นเต้นอาจกลัวว่าจะไม่มีใครรู้จักหรือไม่ได้ใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ ในที่สุดแก่นแท้ของความกลัวใดๆก็ตามมักรายล้อมไปด้วยเพื่อนฝูงและเหล่าแฟนคลับคนที่ไม่กลัวการเข้าหาคนอื่นอาจกลัวอย่างมากที่จะต้องอยู่คนเดียว และยังสามารถอธิบายความกลัวทั้งหมดนี้ได้ มันเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่คุณเป็น และถ้าคุณเจาะลึกได้มากพอ คุณจะพบเหตุผลทั้งหมด แต่ก็มีความกลัวอื่นๆ ที่ดูเหมือนจะไม่เป็นตามตรรกะใดๆเลย คุณอาจเป็นคนรักกีฬาผาดโผน ไม่ว่าจะเป็นกระโดดร่ม ปีนเขา กระโดดหน้าผาหรืออะไรก็ตาม แต่กลับกลัวการว่ายน้ำ ถึงขนาดไม่กล้าเข้าใกล้น้ำเลย หรือคุณอาจจะพุ่งเข้าไปในเพลิงไหม้และช่วยชีวิตคนได้หลายสิบคนอย่างกล้าหาญ แต่กลับรู้สึกกลัวเมื่อเห็นแมลงที่ไม่เป็นอันตราย คนอื่นอาจคิดว่ามันเป็นนิสัยแปลกๆของคุณ แต่มันมีความเป็นมาที่ลึกซึ้งมากกว่านั้นมาก ในอดีตของคุณ และส่วนใหญ่คุณจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าอะไรทำให้คุณรู้สึกแบบนี้ สมองของเรามีแนวโน้มที่จะปิดกั้นประสบการณ์ที่กระทบกระเทือนจิตใจและไม่ยอมให้เรานึกถึงมัน เพื่อปกป้องตัวเราเอง มันมักจะเกิดขึ้นกับสิ่งที่เลวร้ายจริงๆ สิ่งที่ทำให้คุณล้มเหลวในช่วงหนึ่งของชีวิต ในการฟื้นตัวจากความเจ็บปวด คุณต้องลบเหตุการณ์นี้ออกจากความทรงจำของคุณ และสมองก็มีหน้าที่ช่วยเหลือ แต่ถึงคุณจะจำไม่ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แต่ผลของมันก็ยังคงฝังรากลึก และบางครั้งก็เลือนรางอยู่ ถ้าคุณกลัวน้ำ อาจหมายความว่าบางครั้งในอดีตคุณเกือบจมน้ำตาย และแทบเอาชีวิตไม่รอด แต่ก็อาจเป็นไปได้ว่าคุณได้พบเห็นสิ่งที่น่ากลัวในน้ำ หรือใกล้แหล่งน้ำ การกลัวความมืดอาจเป็นเพียงแค่ความกลัว สิ่งที่ซ่อนอยู่ในนั้น ซึ่งเป็นสัญชาตญาณที่เก่าแก่ที่สุดอย่างหนึ่งของเรา แต่โดยส่วนตัวแล้ว คุณอาจได้รับผลกระทบจากความมืดที่มากกว่าคนอื่นๆ เพราะตอนเป็นเด็กคุณถูกลงโทษ โดยทิ้งให้อยู่ในความมืดเพียงลำพังมากเกินไป แต่ถึงแม้ว่าเราจะไม่สามารถเอาชนะความกลัวได้ทั้งหมด แต่ก็ไม่จำเป็นต้องเป็นแบบนั้นเสมอไป ความวิตกกังวลเกี่ยวกับการไม่ประสบความสำเร็จในชีวิต ทำให้เราพยายามปรับปรุงตัว ถ้าไม่มีมันก็จะไม่มีการค้นพบที่ยิ่งใหญ่เกิดขึ้น และไม่มีจิตวิญญาณที่กล้าหาญที่จะขับเคลื่อนความก้าวหน้านี้ได้ ถ้าเราไม่กลัวอะไรเลย ชีวิตของเราก็จะน่าเบื่อมากๆเช่นกัน แค่คิดว่าไม่รู้สึกสนุกกับการนั่งรถไฟเหาะตีลังกา หรือหนังสยองขวัญดีๆสักเรื่อง ก็จะไม่มีความตื่นเต้นในเรื่องพวกนี้เลย และเราก็คงไม่มีทางรู้สึกว่าอะดรีนาลีนทำให้เราตื่นเต้นมากแค่ไหน และในที่สุดก็คงจะไม่มีพวกเราให้พูดถึงเลย ความกลัวปรากฏขึ้นเมื่อหลายล้านปีก่อน ซึ่งเป็นลักษณะทางวิวัฒนาการ ทำให้บรรพบุรุษของเราสามารถประเมินสภาพแวดล้อมได้อย่างเพียงพอ และต่อสู้กับนักล่า ที่พวกเขารู้สึกว่าสามารถต่อสู้ได้ หรือหนีจากศัตรูที่แข็งแกร่งกว่า สิ่งนี้เรียกว่ากระบวนการจะสู้หรือหนี และคุณสามารถรู้สึกได้ถึงผลกระทบของมัน จนถึงทุกวันนี้ อีกวิธีหนึ่งคือคุณสามารถหยุดชะงักได้ เมื่ออันตรายนั้นใหญ่เกินไป นี่คือวิธีที่สัตว์จำนวนมากใช้ เพื่อให้นักล่าไม่สนใจพวกมัน โดยทำเป็นแกล้งตาย ดังนั้นไม่ต้องกังวลกับความกลัวมากเกินไป และไม่ต้องอายที่รู้สึกกลัว เพราะมันเป็นสิ่งที่สำคัญตามธรรมชาติ ดังนั้นจงโอบรับความกลัวและให้มันเป็นเพื่อนของคุณแทน เฮ้ ถ้าคุณได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆวันนี้ อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้และแชร์กับเพื่อนๆของคุณ และนี่คือวิดีโออื่นๆที่ผมคิดว่าคุณน่าจะชอบ แค่เลือกวิดีโอด้านซ้ายหรือขวา และอย่าลืมอยู่กับเราชีวิตสดใส